สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับใครครับ
อยู่กับ rainbowflick ครับผม
ไม่ใช่แอดมินนะครับ
กำหมัดนะ
แอดมินครับสวัสดีแอดมินด้วยครับ
<laughs>
ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่องเราเป็นพิเศษก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนเพื่อสนับสนุนผมและน้องตัดต่อได้นะครับเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นได้สิทธิ์ดูคลิปก่อนใครตัดต่อเสร็จไม่ต้องรอคิวอัปโหลดเราจะลัดคิวให้ลูกบ้านหลังเขาเราได้ดูก่อนเลย แต่สุดท้ายคลิปไม่ได้ดูทุกคนนะแค่ลูกบ้านได้ดูก่อนเฉยๆ และอื่นๆตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยครับส่วนใครไม่สะดวกสมัครสมาชิกก็ไม่เป็นไรแค่ช่วยเรากดไลค์คลิปหรือว่าคอมเมนต์ก็สามารถช่วยสนับสนุนช่องเราได้อีกทางนะครับช่วยหน่อยนะคนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น แบน Snapfire Snapfire ตอนนี้คือแบบน่าจะแบนเพื่อ Phoenix นะยังไม่เห็น โอ้โห Phoenix มาจริงว่ะ
มาจริงวะ
อย่างตอนนี้มันกด Warlock กับ Phoenix มาเนี่ยโอ้โห combo ในฝันเลย Warlock ต้มน้ำซุป
เออ
Phoenix เครื่องต้มยำผมเปรียบเทียบแบบนี้
เปรียบเทียบได้เป็นอาหารมาก ยังมีตัวเลือกหนึ่งนะที่ดีก็คือ Ursa Warrior เพราะว่ามันตบดอนได้ด้วยแล้วก็ตบไข่ Phoenix ได้ด้วย
แต่น่าจะยากอยู่ผมว่าอาจจะเป็น ช่างหัวไข่มันเลย
ทั้งหัวไข่
ประมาณนั้น
<chuckles>
หัวไข่นะหัวไข่นะอย่าคิดลึกนะ
ถ้านับออกมาจากไข่และอะไรที่หัวออกมาจากไข่
หัวนกครับ
หัวนก <chuckles>
อะไรเนี่ย
เอางี้แล้วกันฝาก LF ช่วยเป็นคนพูดหลักก่อนแล้วกัน เพราะเกมนี้ดู ยัง
ดู
ง่วงๆจากเมื่อกี้เพิ่งตื่น <chuckles>
อ๋อผมนึกว่าพี่จะบอกว่า จะหลับรอ20 นาทีเพราะว่าสปิริตไม่ทำอะไร
เฮ้ย นั่นแหละคุณเป็นเพราะคุณเป็นคนอย่างนี้ไง
เราดูเออร์ซ่า
เฮ้ยเอาเลยว่ะ มีสตันซ้อน เฮ้ยเหงาเลยช็อตนี้ต้องให้สายัก
ว้าวนั่น ครับผมจะบอกเลย
มาทันพอดี
ว่านี่คือประโยชน์สุดยอดของ Earth Shaker มากครับผมเพราะ Earth Shaker เป็น sup ที่ไม่ช่วยเลนคุณแล้วมันก็ stun ได้แค่ครั้งเดียวใน 21 วินาทีแบบสุดยอดมากว้าว
สตันโคตรไก่
แจ่มสุดๆเลย เป็นไงฟังแล้วรู้สึกมีประโยชน์ไหมครับ creep เลนกลางเท่ากันนะแล้ว Power Rune ออกเป็น Double Damage
เบิ้ล damage
แต่ซุดไม่ได้ใช้ประโยชน์
ใช้ดิเอามาดี
ซุดชอบ regen มากกว่าเอาแต่เจอมิลา
ในเลน <chuckles> เอ้า อุ้ยผ่าเลยอ่ะได้อยู่
อุ้ย double damage ได้ใช้ประโยชน์แล้วโอ้เมื่อกี้บอกว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์
ต่อยไง
มิลาผ่านทางมาพอดีครับ
ต่อย
มิลาทำให้คำพูดผมดูแย่
ไม่สแกนเจอนะ Secret สแกนเจอรู้แล้วว่าเอาโรชานอยู่ครับตอนนี้
ปั๊ปปี้บอกว่าเอ้ยเขารู้กันหมดอะทั่วโลกอะเออร์ซ่าเอาโรชาน
เอาล่ะ
<laughs> ผ่าเปิด vision ไป
เปิด map
เอ็กมาร์กจับได้ใครครับได้เอิร์ธเชคครับผมเอิร์ธเชคซับ5ไปมงครับผม
จ่ายทุกอย่างแล้ว
ดี ส่วนซุดผ่านเรื่อยๆแล้วดูมใส่มิลา
เฮ้ยปั๊ปปี้ถีบให้ว่ะ
โอ้สวย
โอ้แตกเอง
โซล่าการเด้นลงมาเหยียบหนึ่งจังหวะแล้วเป็นยาโทโร่เก็บทางด้าน Aegis ไปครับผมตรงนี้เลโซโดน
ไปได้ ยาโร
Fatal Bond ผูกด้วยนะแล้ววูคง command zone จากคริสลิสไม่สามารถหยุดโลชานตัวนี้ได้เป็น Spirit ครับผมได้โลชานตัวนี้ไปอยู่ดีพร้อมกับ Aegis โอ้โหเอ็กโคฆ่าเลย
อ้าว ได้แถมอยู่ อย่างน้อยๆ teamfight ชนะนะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยครับ
จริงๆอันนี้พี่เบิร์ดอาจจะไม่รู้แต่จริงๆแล้วผมอะเรียก skill Echo ว่า fast stun นะ
ฟาสตันอ
เพราะประโยชน์ของมันคือ
<laughs>
skill หนึ่งอะคือ
ถ้าไม่โดนหลายๆตัวจริง
stun ช้าอะฮะ skill สองนี่ก็ stun ช้าเหมือนกันไอ้ส่วนอันสุดท้ายเนี่ย
ๆสตันชา อืม
fast stun กดปุ๊บออกปั๊บมีดีแค่นี้แหละ damage อย่าไปหวังเพราะว่าส่วนมากเวลาเล่นใน pro ในเกมแข่งอะทุกคนมันก็ต้องท่องคำว่าระวัง Echo Slam อยู่แล้ว พอถ้ามันหลวมตัวไปโดน
อารมณ์คล้ายๆแบบเจอนิกมาอะไรนะ
Echo Slam เนี่ยผมว่าจบปุ๊บเนี่ยโค้ชต้องมีแบบตำหนิแน่นอน อะไรวะไม่เห็น Earthshaker อยู่ใน draft อะ เดินไปโดน
<chuckles>
Echo Slam ยังไง เอามาแล้วครับทีมสตรีทครับ
แต่ว่าสปีริตมัน ดู
แล้วอะไรเฮ้ยสายักต้องงงแล้วเนี่ยเอ้ย มันโดนเอ็กบาร์ได้ไงวะ
แล้วทำไงต่อ <laughs>
โอ้แล้วจ่าย BKB ฆ่าสายักเลยว่ะสายักบอกคุ้มคุ้มคุ้มมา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 เร็วโตลันโต
บอด แล้วตายหรือเปล่า
ไม่ตายด้วย ขบวนครับ
แล้วมากันน้อยอ่ะ โซล่าเหยียบคอมโบหมุน
อุ้ย fast stun save
ยังมีสตันขาดว่ะ
โอ้โห fast stun มาแล้ว
เอ็กโคได้แล้ว
โอ้โห save เลโซ ulti เปิด map ด้วย
เฮ้ยเล่นดีอยู่เนี่ย
โดดย้ำ slow ใส่ยาโทโร่เรียบร้อยครับโอ้สวย
มันเหลืออยู่คนเดียวเอจิสหมด โอ้ยเล่นดีอยู่นะเนี่ย
เปิด BKB ไวเอาชัวร์แล้วกลายเป็นอะไรเออร์ซ่าได้โลชาไปแล้วครับได้จิสไปแล้วอุ้ย Echo Slam มาโดดเหยียบจากทางด้านของดูม
โอ้โห
อย่างสวยว้าวซายัก fast stun ของคุณนั้นยอดเยี่ยมมากๆสุดจะมี ulti เปิด
โอ้ โตโรโต้
vision ต่อด้วยแต่พอใจแล้วครับเอาเปิด
ดู
vision ไปไหนเออร์ซ่าอยู่ไหนเออร์ซ่า
โอ้โห
blink หนีแล้วม้วนหน้าไปละ โอ้โหซายัก อ้าวโดดเหยียบเสร็จปุ๊บดาบหวดเข้าไปฟิชเชอร์ แกล้งๆเฉยๆมันจะล่อให้เขาจ่าย BKB
กินน้ำเมื่อกี้
อ๋อแม่ผมก็นึกว่าหายไปไหนนึกว่าเน็ตหลุดหรือเปล่า
<laughs>
ก็เลยจะหายไปดูเลย สลับหน้าจอไปดู
<laughs> ไม่ได้ดูอ่านช่องแชทเลย
ผมให้ว่า เกมเนี้ยเรานั่งดูกันเฉยๆดีแล้วเพราะเห็นจากสกอร์แล้วคือแบบ <laughs> ระทม
เออ
แต่จังหวะเนี้ยมาละเพราะว่าเช็คตายเลยจะลองเล่นซะหน่อย เจอดูม รู้ว่าดูมเข้าขวาและ
โอ้
ดูม BKB ดูมสวนโอ้โห
เอ้าชิบหายแล้ว
ยาโทโร่ไม่ใช่ก๊อตแล้วครับ กลับคำก็ได้ครับช็อตนี้
<laughs>
เปิดเองตายเองครับผมแล้วคุณดู
กลับครับ
secret ดิ secret สามารถเปิดได้และก็สามารถซ้อนได้ด้วยแต่ว่า
โอ้โหมาอย่างเร็ว
spirit นั้นเปิดได้แย่มากๆเอาเงินก้อนโตมหาศาลราคาเกือบ 5,000 ไปลงในฝั่งโอ๊ต
เปิดเลน
ฟาร์มอยู่เว้ยเจอ
<laughs>
Earthshaker Echo แล้วธนกรหลาดหายครับผม
วิชา
แหมพอใจแล้ว
เทรดคืนไปคุ้ม คุ้มสุดๆอ่ะ โอ้โหยืนซ้อนกันลืมล่ำขนาดนี้คอมโบเดียวนอนครับ
ก็คือเขาไม่ได้ระวังตัวกับ Earthshaker เลยเพราะอะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอ Earthshaker เหรอ
ฟาสตัน <laughs> ขึ้นต่อไปขึ้นอายด้วย
ดาราโดนฟ้า stun อีกแล้ว oh my god
โอ้โหสายักษ์ว่ะ
เป็นยังไงแล้วโอ้ย
เอาแล้วมาเติมอีก
คอลแลบบินลงมา
เออ1 แถม 1
อ้าว1แถม1ของจริงที่เหลือคือแบบขบวนรถไฟหยุดเลยครับกำลังวิ่งไปครับ
เหมือนซื้อพิซซ่า
ไม่คุ้นนะสิตอนนี้แบบไซเลนนี่คือเตรียมตัวเตรียมสวดละหลังจบเกมนี้พวกเอ็งลืมเอิร์ธเชคเกอร์ไปแล้วเหรอฮะ
มี Observer อยู่นะ
อ๋อใช่ครับโค้ชเพราะเราไม่เคยเล่นเจอเอิร์ธเชคเกอร์ตอน TI 10นี่ครับ
โค้ดกำหมัด คิดถึงแมตช์อันนั้นเลยนะ
เออว่ะ ผมว่าโค้ชน่าจะพูดแบบนี้มากกว่าเออว่ะ
ไอ้ <laughs> กูก็ลืมเหมือนกันใช่ไหมเออ
เข้าใจได้เข้าใจได้
<laughs>
ไม่คุ้นชิน เตรียมตัวโดน fast stun ครับผม fast stun แน่นอนโอ้
เรียบร้อย
ไม่ต้องสืบ
โดนไปแถมอีกหนึ่ง เอ้ย ยังมี X Mark ให้วะ
X mark X mark ไว้
<laughs> แต่ก็
ตายอยู่ดีแบบช้า
ติดรูแล้วอะ
เนื่องจะเป็นโหมดดูแข่งครับ ผมพูดเลยว่า ผมถามนี้ดีกว่า พี่เบิร์ดเชียร์ทีมอะไรเกมนี้
ไออะเชียร์ Secret แต่คิดว่า draft ของ team Spirit มันน่าจะชนะง่ายกว่า
ผมว่าเชียร์ Secret ครับผมเพราะว่าผมไม่อยากง่วงรอบชิงครับ
<laughs> อือฮึ
ถ้าเล่นเองอ่ะ Dazzle หนึ่งนำทำ creep มันก็ดีนะเราเป็น
ทำคลิป
support อ่ะ เจอหุบอีกแล้วหุบแล้วก็รำค้อน combo top lane นะผมรอบนี้เป็นพระโดนนะ อ้าว creep Centaur stun ว่าจะยกมือ glaive โอเค โตลอนโตมาละมิลามาเหมือนกันเลโซเลือด low มาเลยเลโซเลือดต่ำมากๆกำลังตีสู้กับ
อุ้ย
creep อยู่แล้วรถบึ้นๆมา
ขอชนหนึ่งที
รถบึ้นๆมาแบบนี้โยนค้อนหลบทันไหมไม่ทันครับมิลาอวาลันต่อด้วยแต่อะไร เลโซยังหนาได้อยู่แล้วเอ้าติดขอบ
มีอินฟิวเลนดอก <laughs>
ติดขอบ
ขอบนี้มันน่าเกลียดมากเลยนะเนี่ย <laughs>
fail ไปช็อตนี้ โหถึงแม้ว่าฮีโร่มันจะดูแบบ
เอ้า
ปะทะไวนะ
มีวอร์ดแล้วเรียบร้อย
แต่ดูนี่ครับดู score kill ฮะแหมปะทะไวสกอร์2เพราะอะไรเพราะ team Spirit เนี่ยมันเล่น Bristleback เหมือนเทมป้าครับมันเล่นแผน Bristleback แบบเล่นเทมป้า
เพราะมันคือ team Spirit ยังไงล่ะนี่ผมจดจำคำพูดคุณ
เฮ้ยเขาก็เล่น Dota แบบถล่มเกมอะไรกันแบบทีมลิควิดอะไรเงี้ยไม่ฟาร์มหมด20 นาทีบอกแล้ว เฮ้ยแล้วสตอมเหมือนจะโชว์เลนก่อนหน้านี้ครับนิชา ท่านนิชาจะได้คลิปชุดนี้คือ
หิวเกิน
โอ้
ทีพี อู้เกือบโอ้มิราแม่งแบบอุตส่าห์ดักแล้วนะเมื่อกี้
โหอะไรเนี่ย จ่าย BKBTP ด้วยโอ้ยอาการหนักเลยครับเพราะว่าเจออะไรเจอ
เคบีลั่นกัน
raid boss กลางเกมครับสรุปแล้วแพ้นะ
โอ้ไม่นะ เรากำลังจะได้ง่วงอีกหนึ่งเกม
ใช่แล้วครับนั่นแหละฮะ
<laughs>
Dota แบบ team Spirit ตอนนี้ damage Secret ไม่พอเลย ยิ่งเจอ Dazzle คือยิ่งไม่พออุ้ยเจอบอสมาแล้ว
หาต่อยแล้วหุบใช้ไปแล้วด้วยจับยกเซตเรียบร้อยต่อยมีจับดึงเหตุไทนี่ได้หรือเปล่าตรงนี้
มีเกฟ
มีเกรฟเซฟว่ะ
จักมี omni นะแต่ omni ไปก็ไม่น่ามีภาพครับ
ตามจากตามมีเฮกซ์ว่ะชาด
มานาหมดแล้วสตอม omni ไปแล้วสืบสับสืบสับแต่อะไรมันแชร์กันนะไม่มีใครตายสักคนหนึ่ง
กระโดดซาบ โอ้เบาเหลือเกิน
จักปั่นใส่ยาโทโร่ยาโทโร่มีการเวทและ
ปั่นใส่ไม่สนว่ะ
Solar Guardian โดดเหยียบไม่โดนด้วย มิลามาเอาลันต่อครับผมจังหวะ2อวาทอส
ไปต่อเอาเลือด
combo โยนทางด้านเชนออกมาเชนโดนสวัสดแทงต่อด้วยเสียปั๊ปปี้ไปอีกหนึ่งคนยาโทโร่ได้
โป๊ะละเรียบร้อย
Aegis ใช้ Aegis ไปนะ ไหล QW ตบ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 แล้วดูจัก
เล่นง่ายๆนะ
กดมาเคาน์เตอร์ไวเปอร์ เลนก็ไม่ชนะเกมก็ไม่ชนะ ตอนนี้จักเลือด 1,700 มีค่าให้บิสแบ็กเคาะกี่ครั้ง
4 ครั้งไม่เกิน
4-5 ครั้งตาย hopeless จริงๆเลยหมดหวัง อุ้ย จำไปจำกลับคลิปยังไม่ตายหมดกองด้วยซ้ำไป
เอ้ยจำก ลับได้หรือเปล่านั่นไงกูบอกแล้ว
โอ้ยเล่นยาก
มีหุบเซฟ เดินกลับยังไงล่ะ
BKB แล้วไง
BKB โดนสโลนะ โอ้โห ท่ายากชิบหาย
คือ ไม่ตายก็จริงแต่ไม่มีมานาก็เล่นไม่ได้ครับผมเลโซก็เสีย BKB ไปด้วยนะ
เอ้ยจัก TP ยังมีอยู่แต่ว่าปั่นจ่ายไปแล้วเอายังไงแล้วพี่ไม่ TP ล่ะครับจะรอดเหรอ วัดไฟว่ะ
แมชเชอร์ออกโอ
เอาแล้วจะมา TP ต่อด้วยโอ้
้ ย นั่นแหละครับสาเหตุที่เขาไม่ TP ครับผม พอแบชเชอร์ bash แล้ว bash อีกครับผม มีทั้งโตรันโตมีทั้งยาโทโร่เลยนะ
ปั่นได้อีกรอบนึง
รอบนี้แทงไม่ติด bash ไม่เป็นไรมิลามายืนรอแล้วเพื่อจะกวักมือ toss
อ้าวไปโจ๊กโจ๊กโจ๊กติดรูเอ้า
เอา แล้วฟอสตามหาเจอ ฟง bash เรียบร้อย ไม่ไหว Aegis ได้มาแล้วนะครับอยู่กับบริสเตอร์แบ็กนะเตรียมตัวจบเกมครับผม
ดีแล้ว <laughs> ดูดาฟใหม่บ้างเถอะ
โหจับเกมหน้าก็
ดูนิชาเอ้านั่นไงนิชา
ภาพเดิม ภาพเดิมเลยภาพเดิมเลย
โอ้
ติ๊บ
ทิปยับยับ
กด Storm มาเล่นแบบฝืนๆ
โอ้
แล้วเล่นไม่ได้ อ่ะจัมได้ยินเสียงจัมแล้วจัมอยู่ไหน
จำอยู่บ้านไง
จัมอยู่บ้าน โอเคมาดู draft ครับ Secret แบน Viper สักทีนะ เกมนี้ชนะละ
<laughs> ตัวเดียวเลยเหรอ
นี่เมื่อกี้แชทบอกเลยนะ late แล้วเกมอื่นแน่ๆดูนะ ไอ้นี่ฟาร์มให้ได้
เอ๊ะ
BKB ไอ้นี่ Defense Lane ไอ้นี่ Defense Lane ก๊อป skill ฝั่งตรงข้ามมาแล้วก็
อืม
Defense ทำ creep ไอ้นี่ก็ทำ creep นั่นแหละครับ team Spirit 20 นาที หาเลย หากาแฟเลยดูดิ
ทำสเต็ป
โอ้ฝันร้ายชิบหายเลยเจอ team Spirit อยู่เดอะไดเนี่ยในตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยโอ้ย
นกเจอกันว่ะเลนบน
ตายละเขาเป็นอะไรนะ มังกรกับไวเวน พี่ไปเรียกเป็นนกแบบนี้แล้วนก ถ้าเป็นนกแบบนี้มันต้องเป็นตัวอะไรถ้ามังกรเป็นนกแล้วนกเป็นอะไรนกเป็นไก่
เป็นไก่ ไก่เจี๊ยบ
แต่จริงๆแล้วถ้าโดนเคลือบอะไรเงี้ยไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ ก็แบบถือว่าแตะ Fury Swipe ไป ให้มันโดนอะไรนะ stack ครับผม อันแน่เกี่ยวได้2นิชานิชานิชาเชียร์อย่างเดียว
ได้
โอ้ย มันฟา stun 3อ่ะแย่แล้วอ๋อ
เอา ดูมต้องยอมจ่าย เอาเล่นดีนายด้วยครับ โอ้โห แล้วได้ไป2 kill เลยตรงนี้
อย่างแย่เลยครับ เชียร์ปุ๊บระเบิดปั๊บเลยอ่ะ
double kill โอ้โห
เออเชียร์ปุ๊บแตกปั๊บ
นิชา วิสเบดเกมนี้น่าจะเล่นวิสเบดเหมือนเดิมแหละ
อันนี้ item หลักปกติแล้ว มันมีแค่ว่าจะซื้อ Witchblade ไวหรือ Witchblade ช้า เอ้ย creep Centaur ปั๊ปปี้ stun เหยียบให้นะ แต่ว่าอะไร
มีปาดไง
มันไม่ตาย damage ไม่พอ damage ต้นเกมมีแต่แสงสีเสียงครับผม
เอ๊ะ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 
อ้าวออฟไปหาโตรันโตไม่เจอ
จะหิวหรือเปล่าเอามาหน้าหมดนิชา
และจับยกจากมิลา
<laughs> ผู้ยังหลบ
ฟา stun อีกอุ้ยโดดลงมาเหยียบปึ๊บนิชาไม่รอด Fade Bolt อีกรอบ
โอ้โหโตโต้อย่างล่อซื้ออะเกมเนี้ย
โอ้ my god ไม่นะ การเชียร์ของเราครับผม รู้สึกว่าผลลัพธ์น่าจะเริ่มออกมาตรงกันข้ามแล้ว แล้วคอลแลบเปิด Ascension ตบคริสตัลลิสเลยคริสตัลลิสไม่มี ulti ด้วยคอลแลบมั่นใจว่า trade ชนะ และคอลแลบซื้อ armlet ด้วยนะ เป็นไนท์ซ็อกเกอร์แบบ semi carry แบกตัวเอง โอ้สตาร์ทเกมมาก็แย่แล้วอะใช้คำว่าเชี่ย แล้วถ้าลูบิกได้ใบมานะ
ที่สแกนเจอด้วยประเด็นน่ะ
วอร์นี่ลิฟสวนไปซะหน่อยปักกระเป๋ละ ปักกระเป๋นี่เหมือนปักกุเตะหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยคุณเล่นมุกอย่างนี้เป็นด้วยเหรอเนี่ย
ว่าสมองผม
เล่นมุกอย่างนี้เป็นเดี๋ยวพาเล่น
มันเบลอดิสมองผมมันเบลอมันจะแบบเนี้ยรอบนี้เกี่ยวได้หนึ่งคน
<laughs> มีแต่อาหารเนี่ย เฮ้ยแล้วดีมคอยบุกได้แค่คนเดียว ตอนนี้ชาเอาตัวเข้าไปเสี่ยงแล้วแต่ว่าโดนใบโดนเคิร์ส
โอ้โหแล้วเคิร์ส save
<laughs> ทิปนิชา โอ้
ยัดดูมใส่ reset เลย โตลันโตเรโซพยายามจะวิ่งตามไปครับมีทุกคนยืนขวางให้
เฮ้ย โรโลจังหวะไม่ค่อยดี
และยาโทโร่กลางวู้คงเป็นกำแพงให้นะฟาด stun 3 สวยๆ
อุ้ยสตันสาม
Arctic Burn แจกจ่ายน้ำแข็งไปยาโทโร่โดนหมัดชุดแล้วแต่มีเคลือบฮิวครับผมโตลันโตที่โดนดูม
โอ้โหไม่ตาย
จนเลือด low กด Invis Rune กดขวดมาสวนแต่อะไรเอ้าปาดเข้าไปปุ๊บโดนเลโซ
ตัวหลวง
stun แต่ว่ามุดเติม damage ได้แล้ว
โอ
Creeping Fear ต่อจากคอลแลบครับผมจังหวะ2โตลันโตที่เลือด
้
low ไม่ตายด้วยนะแล้วเป็นคอลแลบ double kill ครับผม เข้าสู่กลางคืนที่แท้จริงครับและไนท์สต็อกเกอร์ซื้อ blink มาเล่นแบบไวๆโถมๆไม่ได้ซื้อ BKB นะ
โอ้โห ปากนิชาใบปิดปากนิชา
เจอใครก็ซัดหมดตอนนี้ฟา stun ที่คริสตัลลิส มี creep chain ไม่ใช่ creep chain ชิป creep ปั๊ปปี้ ผลักมาหนึ่งจังหวะหน่อย
ไอ้
save เออร์ซ่าแต่เออร์ซ่าก็ไม่รอดอยู่ดีแถมรูบิกได้จับ creep ไปด้วยขโมย creep ไปเลย
นี่ไงคุณไปหมิ่น team Spirit เยอะเกมนี้เขาเล่นตรงข้ามกับที่เรา predict เลย <laughs>
อ่ะนายซ็อกเกอร์บินเปิด map มาดูมโดนใบดูมตาย
เออจะเอา solo queue อาจารย์โลมาเอานิชาอีกแล้ว <laughs> แล้วก็
อธิบายสั้นๆแค่นี้ แล้วดูก๊อปดิมคอยอีกแล้วโอ้โหมิลา
<laughs> เกมนี้เดือดว่ะ
เชือดเรียงตัวเลย ปาดไปต่อที่ซายักซายักโดนจับอีกเรียบร้อยครับผมปะทะแบบทั้งทีมเดือดๆนะ
ก็
team spirit
อิสลิตไม่จอยไฟด้วยครับ
กลายเป็นเออร์ซ่านี่คือแบบ ไม่มีเวลาเข้าโรชานเลย ไม่มีจังหวะเข้าโรชาน fight ก็ fight ไม่ชนะเพราะฝั่งนู้นมันอ5กัน แล้วดูมพอจ่ายดูมไปเสร็จมันก็แบบติด cooldown โคตรนานทำอะไรต่อไม่ได้
ปีโดนเจอตัวหรือเปล่าอ่ะมี กิมเมอร์เคฟอยู่อ้าวเจอว่ะ กิมเมอร์เคฟหมดก็ไล่ต่อครับตบโบ๊ะบะเรียบร้อย ตายสี่มีเกี้ยว
17-19
5-19
อ๋อเออใช่
17-19
17-19 17 นาทีไงสมองผมเบลอละ
ไปแล้วพูดเนี่ย โอเค
โดน team Spirit ขับกล่อมไป2เกมครับผม
secret อยากจะบวกหรือเปล่าอ๋อมาทำโซนบอร์ดครับ
ไว้เปิดวอร์ดไปเขาอยู่
รอจะเข้าโรชาแล้วเจอยาโดโร่โอ้ยโดนต้นไม้
high ground นะเขาจะโอ้ตัดต้นไม้แล้ว BKB ก่อนแต่ว่าโดนบัตรชุด เจ็บเจ็บมาก
แต่โอ้ยมีโคเอฟเอฟก็ไม่
เครื่องพีไว้เก่งรอรับแล้วคอลแลบเข้าไปล้วงนิชา
เอาแล้ว นิชาโดนจับ
โอ้แล้วดีมคอยจับนิชาอีกแล้วแบบที่นิชาแล้วดู รอบนี้ยาโทโร่ฟาดตันแล้ว
มียูสเตอร์
ยูเซปเตอร์ซื้อเวลาให้กับยาโทโร่ว้าว
เคาน์เตอ ร์ มีเคลือบให้จากปั๊ปปี้รอดหรือเปล่าเอ่ยตรงนี้คิสลิส แต่ว่าทีมแตกไปสองแล้วโดนคอนแลบครับบิงตามมาเก็บยังมีเลโซพยายามจะแบกอยู่อ๋อแต่เหลือคนเดียว <laughs> น่าจะเป็นทีมไว้ครับ
เอาตาคิวคอลแลบด้วยนะ คอลแลบมีชาร์ดเติมเลือดอีก
เอ้าแรมเพจมาแล้วจ้ะ
กินคีปได้แรมเพจคอลแลบครับผม
คอนเทนต์ <laughs> โอ้โห
ผมให้ว่าส่วนมากอ่ะมันจะเริ่มมันที่แบบเลนจืดๆใช่ไหมแล้วก็ตัดสินใจเก็บเงินซื้อ
รอที่ไฮกราว
BKB ซื้อชาร์ดอะไรอย่างงี้ แต่นี่คือแบบ มันเป็น Night Stalker ที่รวย
เอ๊ะเอเอ๊ะเออุตส่าห์หลบทางเอ้าเจอ
มัน Armlet แล้วมันไปบิง ต่อยต่อยต่อยตาย
บินลงไม่ได้เลยครับ <laughs>
อ่ะบิงใบต่อ
โอ้จับได้อีกหนึ่งต่อยต่อย
แรมนั้นดูดต่อยต่อยต่อย
ดึง หมดภาพว่ะ lightfury no picture
Secret ไม่ได้ไปแล้วรอบชิง เล่นที่ได้แบบนี้นะเนี่ยคอลแลบอะรอบชิงอะถ้าเล่นแบบนี้ได้นี่สนุกอยู่
เป็นไงล่ะคุณเจิม
ถ้ากลับไปเล่นแบบเดิมก็ไม่ไหว
ช่องแชท โทษ lightfury เลยช่องแชทโทษ lightfury เลยเจิม จริงๆผมก็ด้วยเลย
ไม่เจอมาเชียร์เลยด้วย
<laughs>
พอเชียร์แบบนิชานิชาแบบเชียร์แบบออกนอกหน้าเลยนะ
ตรงนั้นอะตายเลยผมจำได้เลย
ตายเลย
<laughs>
อ่ะเริ่มจะไปใบโตรันโตโดนคอลแลบสวน
เติมเลือดด้วยครับ แหม โอ้สงสารนิชาว่ะ
แล้วดูดิเปิดใส่เขาโดนเขาใบสวนแล้วตายเลยคริสตัลจ่ายเอ็นเรดไปแล้วครับผมจ่ายวู้คงประกอบฉากเฉยๆยาโทโร่นะไปนี้ โอ้ปักนิชาแบบโดนขยี้ยับอะตัวแบกประจำทีมสกอร์282ผมว่าทีมอื่นๆต้องเริ่มทำการบ้านแบบนี้ละถ้าเจอทีม Secret อ๋อแต่ว่าทีมอื่นๆเขาอาจจะแซะกลับมาได้ว่าจะทำการบ้านกับทีม Secret ไปทำไมมันไม่ได้ไปเมเจอร์
เฮ้ย
แล้วมันก็อาจจะไม่ได้ไป TI ด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
อย่างตอนนี้มาต้องบอกว่าคอลแลบเนี่ยผมให้อยู่คะแนนอยู่ที่เกมนี้นะ ให้อยู่ที่10มาซี่
10มาซี่คืออะไร
ก็แบบมาซี่มันเป็นหน่วยวัดคะแนนที่แบบสุดยอดมากเลยพี่ ถ้าเปรียบเทียบอะ 10 ไมเดนน่ะ
อารมณ์แบบเหมือน 10กะโหลกใช่ไหม
10ไมเดนมัน10กะโหลกอะแต่ว่าเป็นมูลค่าไม่เท่ากัน
อ่า คือกระจอกจัดโอเค
อย่างตอนนี้เกมนี้นิชาให้กี่คะแนนถามช่องแชท
10พิกกี้
ผมให้นิชาอยู่ที่
อืม
สั
ฟังผมดิ10พิกกี้
ก5สลากแล้วกัน
<laughs>
ผมให้ 5 สลาก
เอ้ยแต่ แล้วถ้าช่องแชทถามถ้า10คู่คู่เป็นยังไง ต้องถามช่องแชทเองแล้วแหละ
10คูกู้นี่เท่ากับ
มึงคิดยังไง
1 collapse แล้วกัน
<laughs> โอ้โหซาเวจจัดเลยว่ะ
ต้องบอก1 collapse เกมนี้ด้วยนะ ไม่ใช่ทุกเกม
เกมที่ดีใช่ไหมเกมที่ดี
เคิร์ดเชื่อเรียงตัว
แชทบอกว่ากูชงสำเร็จแล้ว ช่องแชทกูนี่ขยันชงจริงๆเลยกูรู้ว่าพวกมึงต้องการอะไรเว้ย
แล้วเกมแล้วแต่เกมแล้วแต่เกม
มึงต้องการ
อันนี้คือเกมไม่มีสาระอะไรใช่ไหมเราถึงแบบคุยเรื่องพวกนี้ละ
โอ้ช่างแม่งแล้วเกมยังไงก็จบยังไงก็แพ้
ใช่มันไม่มีสาระแล้วเนี่ย เจอพลัง Night Stalker แล้วคุณดูเงิน carry เออร์ซ่าดิ เงินเออร์ซ่าห่างกับ Night Stalker เท่าตัว
ตอนนี้ผมหิวข้าวจนมือชาแล้วเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะจบวะ <laughs> เฮ้ย เพลียเหลือเกิน
เกมนี้โตรันโตมันแบบเดินเกมดีมากอะ มันเป็น Void Spirit ที่แบบจบเลนมาแล้วโคตร impact เลย ส่วนช่วงหลังๆมาที่ team Spirit มันไม่ค่อย success มันจะอยู่ที่เนี่ยแหละอยู่ที่ mid lane เล่นไม่ได้
หรือไม่ก็ คอนแลบเล่นไม่ได้
โอ้โหแล้วดูปาดเข้ามาใบหมู่วงใหญ่
โอ้
เขวหมด
damage ล้นเหลือ
ค่าเรียงตัวเลย ยัดดูมใส่โตลันโต้ไปโตลันโต้บอกชิลดูเดินออกจากวงไฟครับผม
ไม่ได้ทำอะไรเลย ยัดดูมาไม่สน อย่างน้อยได้คิวนะ
นิชามาดักโตลันโต้ข้างหน้าแล้วโตลันโต้อุ้ยก๊อปดีมคอยสวนจะมิลาและอดทนไว้อดทนไว้ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไม่ตาย
จากละโอ้ บัตรก่อนว่ะ มี blink นะมีมุดกอด blink เอาจะเอาคิวอ่ะ
อุ้ย อยู่เซปเตอร์ซื้อเวลาจับยก
เซปเตอร์เซฟ โอ้
ปาดสวนแล้วนั้นดูดโอ้โหดู ซ้อนสุดๆเลย GG
จีคอไปเลยครับเอาต้าคิวคอนแลบเกมนี้จะค่ารวมๆแบบโอ้โหมหาศาล
21 kill ไม่มีใครสามารถเข้าไปช่วยนิชาได้เพราะว่านายซ็อกเกอร์ตัดหมดแล้ว
เย้